วันนี้เราอยู่กับ Sunny คนเดิมนะครับ เราห่างหายกันไปนานมากเลยนะ มันจะเป็นอาทิตย์แล้วปะเกือบอาทิตย์เลยอะซึ่งคลิปนี้เราจะไม่มีตัดนะครับ คือแบบ คนดูเป็นไงบ้าง ช่วงนี้อากาศเริ่มหนาวแล้วนะครับ คือผมเนี่ยที่ไม่ได้ลงคลิปเนี่ยก็เพราะว่ามีปัญหาหลายอย่างเลยนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากดู Sunny เนี่ยคอมเมนต์ได้นะไม่ถึงไม่คอมเมนต์ผมก็มาทำอยู่แล้วอาทิตย์น่าหมดสิ้นปีที่ผมมาทำนะเพราะว่าเดือนนี้ยุ่งมาก ที่โรงเรียนผมมีหลายอย่างให้ทำนะครับผมต้องขออภัยด้วยที่ไม่ได้ลงคลิปนะครับ แล้วผมหวังว่าจะคิดถึงกัน Sunny คนนี้ ปีหน้าที่ผมลงคลิปให้ดูแบบจุกๆเลยเดี๋ยวผมไปอัดตอนแข่งด้วยคือวันเนี้ยเรามาคุยกันเรื่องนี้ คือวันเสาร์นี้ดูจากคะแนนการโหวตก็น่าจะรู้ ผมก็น่าจะนั่นแหละ เรียกไงทำกับข้าวให้ดูแล้วก็ RV เนี่ยที่ผมบอก RV เนี่ยคือผมจะให้ดูตอนที่ผมแข่งนะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมก็มาพูดแค่นี้แหละไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ย้ำนะครับไม่มีอะไรนะ คลิปต่อไปถ้าใครอยากให้ผมรีวิวชุดนี้ชุด <laughs> กายาเทพศูนย์ก็คอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวผมซุ่มให้เลย โอเคนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ครับคลิปหน้า แล้ววันเสาร์มีนัดทำกับข้าวให้ดูนะครับ ไว้เจอกัน บ๊ายบาย